ครับผมสวัสดีครับสมาชิกเพื่อนแถวบอลเต็งประจำวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายน 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด1คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับคนอื่นก็ พอได้ครับมีกลุ่มไลน์สแควร์แอดไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเน้นกีฬาอื่นๆในสมาชิกในลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่เน้นฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับรอบคัดเลือกแข่ง 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีม อาหรับเอมิเรตส์กับอิรักนะครับ ผลงานเจอกันนัดล่าสุดครับ เจ้าบ้านอาหรับเอมิเรตส์แพ้ไป0-1 มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านอาหรับเอมิเรตส์นะครับ แพ้กับทีมกาตาร์ไป1-2 ส่วนอิรัก เสมอทีมซาอุดิอาระเบียไป0-0มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านอาหรับเอมิเรตส์นะครับ5 นัดล่าสุดทุกรายการชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนอิรัก5เกมล่าสุดนะครับไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน ชนะ 4 เสมอ 1 จากการโดยรวมมองผลงานไปค่อนข้างจะสูสีจะหนักไปทางเสมอรักมากกว่านะครับ ราคาให้ทีม เจ้าบ้านนะครับอาหรับเอมิเรตส์ต่อในราคาครึ่งลูก นะครับผลงานตามฟอร์มถือว่าค่อนข้างจะสูสีมาเจอกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมดูว่าบอลคู่นี้โอกาสที่จะเสมอมีสูงนะครับดูจบแรงการเจอกันก็จะหนักไปทางเสมอมากกว่าทั้งสองทีมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ มั่นใจบอลรองครับรองอิรักในราคาครึ่งลูกผมมองไม่น่าถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอนะครับฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ